สัมพันธภาพมีความสำคัญกับการปรึกษาเชิงจิตวิทยายังไง สัมพันธภาพที่ดีนะคะ จะเป็นโอกาสที่เอื้อให้ครูเนี่ยค่ะได้มีโอกาสเข้าไปรับรู้แล้วก็เข้าใจโลกของลูกศิษย์ การที่คุณครูมีท่าทีที่อบอุ่น เป็นมิตรจะก่อให้เกิดความไว้วางใจ แล้วก็นักเรียนกล้าที่จะเปิดเผยตนเองกับครู สัมพันธภาพที่ดีจะเริ่มต้นได้ยังไง เวลาที่มีนักเรียนมาพบคุณครูอะค่ะ ถ้าคุณครูนั่งทำงานอยู่ในห้อง เราอาจจะต้องวางงานที่เราทำอยู่หันไปให้ความสนใจกับนักเรียน ถ้าคุณครูจำนักเรียนได้ควรจะเรียกชื่อทักทายนักเรียน เชื้อเชิญให้นั่งนะคะ แล้วก็มีการชวนพูดคุยในเรื่องทั่วๆไป แล้วก็มีการใช้คำถามปลายเปิดเพื่อเอื้อให้นักเรียนเนี่ยได้บอกเล่าปัญหาถึงสิ่งที่เป็นจุดประสงค์ของนักเรียนในการที่จะมาพบกับคุณครู สิ่งที่จะสื่อสารความใส่ใจของคุณครูนะคะ คุณครูสามารถแสดงออกได้ทั้ง สีหน้า นะคะ ท่าทาง การมองสบตา เตรียมที่นั่งสำหรับนักเรียนที่จะมานั่งคุยกับคุณครูได้ ระยะห่างก็จะสื่อถึงความใส่ใจเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือไม่ใกล้เกิน แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ห่างจนเกินไปด้วย เวลาที่นักเรียนเล่าอะไรให้ครูฟังนะคะ ครูมีคำพูดที่ตอบรับ อันนี้ก็สื่อว่าครูใส่ใจในเรื่องราวที่นักเรียนเล่าให้ครูฟังเหล่านี้ก็คือเป็นทั้งภาษาที่มันเป็นภาษาพูด แล้วก็ภาษาท่าทางที่ครูสามารถสื่อความใส่ใจที่มีต่อนักเรียนได้ค่ะ ทีนี้มาถึงหัวข้อสำคัญค่ะ เอ๊ะ สัมพันธภาพที่ดีในการปรึกษาจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่สำคัญ สาม เรื่องด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือครูยอมรับนักเรียนอย่างที่นักเรียนเป็น อย่างที่สองก็คือครูเข้าใจนักเรียนอย่างที่นักเรียนเขาเป็นตัวของเขาแบบนั้น แล้วก็อย่างที่สามก็คือครูมีความจริงใจสอดคล้องเป็นตัวของตัวเอง เริ่มจากเรื่องที่หนึ่งนะคะ การยอมรับนักเรียนอย่างที่นักเรียนเป็น อันนี้ก็คือการที่คุณครูเห็นในคุณค่าของตัวนักเรียน เชื่อในศักยภาพของเขายอมรับในความคิดอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็พฤติกรรมการแสดงออกของนักเรียนในฐานะเราเรียกว่าปัจเจกบุคคล ก็คือคนแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน อันนี้สื่อถึงการยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณครูอาจจะสื่อด้วยคำพูดที่ถ้าครูสังเกตเห็นความไม่แน่ใจความลังเล ในตัวนักเรียนที่เอ๊ะครูจะยอมรับเขาหรือเปล่าเขาทำสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาหนักมา คุณครูอาจจะมีถ้อยคำที่สื่อให้นักเรียนรู้ว่าครูรับรู้ถึงความกังวลใจของหนูนะ แต่ครูอยากบอกให้หนูรู้ว่า หนูเป็นลูกศิษย์ของครู และไม่ว่าหนูจะผ่านอะไรมา เราก็จะหาทางออกจากปัญหาเรื่องนี้ไปด้วยกัน อันนี้ก็คือเป็นการยอมรับอย่างไม่มีเงื่อนไข มาถึงองค์ประกอบที่สองกันนะคะ ครูมีความเข้าใจนักเรียนอย่างลึกซึ้งถูกต้องหรือเข้าใจนักเรียนอย่างที่นักเรียนเป็น หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า empathy นะคะ นั่นก็คือครูมองโลกผ่านสายตาของลูกศิษย์แต่ในขณะเดียวกันครูก็ไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวของครูเองไป และยังสามารถสื่อสารความเข้าใจตรงนี้กลับไปให้นักเรียนรับรู้ได้ว่าครูเข้าใจหนูนะ ครูเข้าใจในสิ่งที่หนูกำลังเผชิญอยู่ ประโยชน์ของการที่คุณครูมี empathy หรือว่าเข้าใจความรู้สึกของลูกศิษย์นะคะ ก็จะช่วยทำให้ลูกศิษย์เนี่ยเขาได้รับรู้ตนเอง รับรู้ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยมุมมองใหม่ มีการทบทวน มีการปรับเปลี่ยนความคิดที่มีต่อตัวเอง แล้วก็จะช่วยทำให้เขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นในการที่จะรับรู้ตนเอง แล้วก็มองโลกด้วยสายตาใหม่ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาของลูกศิษย์ได้ ถ้าลูกศิษย์ของเรามีปัญหากับเพื่อนนะคะ ที่พักอยู่ด้วยกันในโรงเรียนประจำ อยู่ๆเพื่อนก็มาดึงปลั๊กคอมพิวเตอร์ของเขาออก ในขณะที่เขากำลังเล่นเกมอยู่นะคะ หนูก็เลยคว้าอะไรได้ หนูคว้าหนังสือได้ หนูก็เลยเขวี้ยงใส่หน้าเพื่อนแต่พอหนูหันไปเห็นสีหน้าของเพื่อน เห็นเพื่อนน้ำตาไหลออกมา หนูก็รู้สึก ทำอะไรไม่ถูก ถ้าคุณครูรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเขาอะค่ะ คุณครูก็อาจจะสื่อไปว่า มินนี่รู้สึกผิดที่เผลอทำให้เพื่อนเจ็บโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เวลาที่ครูสะท้อนความรู้สึกออกไป แล้วมันตรงหรือมันสัมผัสกับใจเด็กที่เขากำลังรู้สึกสิ่งนั้นอยู่อะค่ะ ก็จะช่วยทำให้เด็กๆเนี่ยเขาได้ตระหนักชัดในอารมณ์ความรู้สึก เขารู้สึกแต่เขาอาจจะนึกคำพูดมันไม่ออก แต่ถ้าครูสามารถที่จะสะท้อนออกไปได้ตรงเนี่ยค่ะ เด็กก็จะชัดเจนกับอารมณ์ความรู้สึกที่เขาเป็นอยู่ณขณะนั้นมากขึ้น ทีนี้มาถึงองค์ประกอบที่สามนะคะ เรื่องของความเป็นตัวเองของคุณครูนะคะ ก็คือ genuineness หรือว่าการเป็นตัวเองอย่างจริงแท้ นั่นก็หมายถึงว่าเวลาที่ครูคิดครูรู้สึกยังไง ครูก็แสดงออกไปอย่างนั้น เด็กๆก็จะสัมผัสได้ว่า เออ เขารู้สึกว่าเหมือนครูเป็นครูจริงๆของเขา แล้วก็ครูไม่ได้สวมหน้ากาก ครูไม่ได้เสแสร้ง หรือว่าอยู่ภายใต้บทบาทอะไร หรือบางทีครูอาจจะมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์บางอย่าง ที่ครูคิดว่าประสบการณ์นั้นๆเกิดประโยชน์ต่อปัญหาที่นักเรียนกำลังเผชิญอยู่ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ครูรับรู้ได้ว่าเหมือนแคนยังไม่แน่ใจในตัวครูมากนัก ว่าแคนจะไว้ใจครูได้ไหม เนื่องจากแคนทราบว่าคุณพ่อได้มาหาครูก่อนหน้านี้ การสื่อสารสิ่งที่ครูรู้สึกออกไปเนี่ยค่ะ เด็กก็จะได้รับรู้ได้ว่าเออครูมีมุมมองความคิดหรือความรู้สึกยังไง แล้วเขาก็จะสามารถแชร์ประสบการณ์หรืออารมณ์ความรู้สึกของเขาอย่างตรงไปตรงมากับครูได้เช่นเดียวกัน ครูอาจจะแชร์ประสบการณ์บางอย่างที่ครูรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อการมีมุมมองที่กว้างขึ้นต่อปัญหาที่นักเรียนกำลังเผชิญอยู่ เช่น นักเรียนกำลังเหมือนอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างพ่อกับแม่ แล้วก็จำเป็นต้องเลือกว่าจะอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ คุณครูอาจจะแชร์ประสบการณ์ของครูเองว่าครูเข้าใจความรู้สึกของหนูเนาะว่าบางทีมันก็ยากเหมือนกันกับการที่ต้องถูกฉุดกระชากไปมาระหว่างคนที่รักทั้งสองฝ่าย ครูเองครูก็เคยผ่านประสบการณ์นั้นมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลาที่ครูให้การปรึกษากับเด็กๆนะคะ ครูก็สามารถที่จะเหมือนเป็นบุคคลคนหนึ่งอะค่ะที่เคยผ่านความทุกข์มาเหมือนกันกับเด็กๆ และประสบการณ์อะไรที่ครูคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อการเพิ่มมุมมอง ขยายมุมมอง หรือเป็นประโยชน์ในการที่จะมองทางออกไปสู่การแก้ปัญหาของเด็กๆได้ ครูก็สามารถแชร์ความเป็นตัวเองให้กับเด็กๆได้รับรู้ได้เหมือนกันค่ะ ตลอดระยะเวลาของการปรึกษาพูดคุยเนี่ยค่ะ เด็กๆจะเรียนรู้จากครู ครูจะเป็นเหมือนต้นแบบของเขาในการเผชิญกับปัญหา การมีมุมมอง อารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อปัญหา แล้วก็วิธีการพาตัวเองออกจากปัญหา เพราะฉะนั้นคุณครูทุกท่านเนี่ยก็จะต้องมีการฝึกฝน แล้วก็พัฒนาตัวเองในในแง่มุมต่างๆ ซึ่งในที่นี้จะขอกรุ๊ปหรือว่าแบ่งออกเป็นสี่ด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่งก็คือเรื่องของความรู้ความเข้าใจ ด้านที่สองก็คือในเรื่องของทักษะ ด้านที่สามก็คือในเรื่องของเจตคติหรือมุมมองความคิดของคุณครู แล้วก็ด้านที่สี่ก็คือในเรื่องของคุณลักษณะ สำหรับด้านที่หนึ่งเนี่ยค่ะความรู้ความเข้าใจซึ่งเป็นพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการปรึกษาก็คือครูจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติของคนนะคะ ซึ่งมีความทุกข์ความสุขแล้วก็พัฒนาการตามวัยในช่วงต่างๆ แล้วก็โอกาสที่เด็กจะพบเจอกับปัญหาการปรับตัวในช่วงวัยต่างๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญในขณะเดียวกัน ถ้าคุณครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดทฤษฎีทางจิตวิทยา โดยเฉพาะจิตวิทยาการปรึกษาค่ะ ก็จะเป็นเหมือนแผนที่นำทางที่ช่วยให้ครูเนี่ยสามารถแก้ปัญหาหรือว่าช่วยเหลือเด็กๆได้ สำหรับในด้านที่สองนะคะ เรื่องของทักษะเนี่ยค่ะ คุณครูก็คือจะต้องมีเรื่องของวิธีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีไวต่อความรู้สึกของผู้อื่น โดยเฉพาะของนักเรียนผู้ปกครองหรือเพื่อนครูที่เข้ามาพบหรือพูดคุยด้วย ที่สำคัญก็คือเป็นคนช่างสังเกต ฟังได้ลึกซึ้งกว่าคำพูด ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการกล่าวถึงในทักษะต่อๆไปด้วยในเรื่องของการสะท้อนความรู้สึก แล้วก็มาในด้านที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของเจตคติค่ะ ในเรื่องของเจตคติเนี่ยค่ะ ก็คืออยากให้คุณครูยอมรับในความแตกต่างระหว่างบุคคล ทุกชีวิตย่อมมีทั้งความเหมือนและความต่าง ความเหมือนทำให้เราคุ้นชิน แต่ความต่างเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เราเกิดการเรียนรู้ ถ้าครูมองเด็กแต่ละคนในฐานะคนคนหนึ่ง ครูก็จะได้เรียนรู้ผ่านชีวิตของลูกศิษย์อีกมากมาย เพราะฉะนั้นอยากให้คุณครูทุกท่านเชื่อมั่นนะคะว่าลูกศิษย์ของเราก็มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเอง แล้วก็แก้ปัญหาได้เช่นเดียวกัน นะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยค่ะถ้าคุณครูเป็นคนที่เปิดใจกว้างรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ประสบการณ์ของผู้อื่นความแตกต่างในเชิงของวัฒนธรรมความคิดความเชื่อตรงนี้ก็จะทำให้ครูเนี่ยสามารถเปิดโลกของลูกศิษย์แล้วก็สามารถเข้าไปนั่งกลางใจเขาได้บางทีลูกศิษย์ก็เติบโตมาจากสิ่งแวดล้อมหรือการหล่อหลอมของวัฒนธรรมความคิดความเชื่อที่ต่างกันกับครูเองแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของคุณลักษณะคุณครูจะเห็นว่าในด้านนี้จะประกอบไปด้วยคุณลักษณะหลากหลายอย่างเลยอย่างแรกเลยก็คือว่าคุณครูจะต้องมีความใส่ใจที่อยากจะช่วยเหลือแต่นั่นหมายความว่าเมื่อครูได้รับความไว้วางใจจากเด็กครูก็จะต้องมีเวลาที่จะพูดคุยกับเด็กนอกเวลาสอนของครูคุณครูก็มีโอกาสที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของลูกศิษย์ได้แล้วก็คุณลักษณะที่สำคัญอย่างที่สองก็คือครูจะเป็นแบบอย่างให้กับลูกศิษย์นะคะในการที่จะเผชิญหรือแก้ปัญหาต่างๆโดยที่ไม่ใช้กลไกในการปกป้องตัวเองถ้าคุณครูเป็นแบบอย่างของการ มองปัญหาตามความเป็นจริงมองหาทางออกเลือกที่จะแก้ปัญหาซึ่งบางทีอาจจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จแต่ทุกทุกชีวิตก็จะได้เรียนรู้จากปัญหาคุณครูก็จะเป็นแบบอย่างในการแก้ปัญหาโดยที่เราเราเราไม่ต้องปกป้องตัวเองไม่ใช้ defense mechanism นะคะอย่างที่สามก็คือเรื่องของการมีสุขภาพกายและก็จิตใจที่ดีเพราะเวลาที่คุณครูทำหน้าที่ให้การปรึกษาเนี่ยค่ะคุณครูจะแบกรับปัญหาของนักเรียนไว้หลากหลายปัญหาเลยสิ่งสำคัญก็คือครูจะต้องไม่เอาปัญหาของของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยโลกของคุณครูก็จะหนักแล้วก็เต็มไปด้วยปัญหาที่คุณครูรับฟังจากเด็กมาประการต่อไปในเรื่องของการมีคุณลักษณะที่ดีก็คือการมีความสอดคล้องในตัวเองแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาในสิ่งที่ครูคิดครูเชื่อแล้วก็ครูรู้สึกสิ่งสำคัญเลยค่ะครูจะต้องเป็นคนที่ตระหนักรู้ในตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่รู้ว่าเรามีศักยภาพในด้านไหนยังไงอย่างหนึ่งที่อยากชวนคุณครูมองนะคะอาจจะไม่ใช่ทุกปัญหาที่คุณครูจะสามารถช่วยเด็กๆคลี่คลายใจได้ทั้งหมดอะไรที่เกินกำลังครูอาจจะใช้วิธีการส่งต่อหรือขอความช่วยเหลือจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆได้คุณครูไม่ต้องรู้สึกผิดกับการที่เอ๊ะทำไมฉันถึงช่วยเด็กคนนี้ไม่ได้บางอย่างอาจจะต้องประสานความร่วมมือกันระหว่างนักวิชาชีพหลายฝ่ายแต่แค่คุณครูเป็นที่ ปรึกษาแล้วก็เป็นคนแรกที่พร้อมจะช่วยเหลือแล้วก็รับฟังเด็กเด็กเขาก็รู้สึกอบอุ่นใจที่มีคุณครูอยู่ประการสุดท้ายเลยนะคะในเรื่องของคุณลักษณะของครูที่ทำหน้าที่เป็นผู้ให้การปรึกษาที่ดีก็คือเรื่องของการเก็บรักษาความลับค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราได้เรียนรู้มาตอนต้นว่าการปรึกษาคือสัมพันธภาพของความไว้วางใจสิ่งที่ครูจะต้องรักษาไว้ให้ดีก็คือ การเก็บเรื่องราวของเด็กที่เขาบอกเล่าให้ครูฟังเป็นความลับระหว่างเด็กแล้วก็ครู หากมีความจำเป็นที่ครูจะต้องสื่อสารเรื่องราวของเด็ก ตรงนี้จะต้องได้รับความยินยอมหรืออนุญาตจากตัวเด็กก่อนนะคะ อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเด็กเนี่ยค่ะ เรียกว่าเราต้องเหยียบให้มิดเลย ก็คือเหมือนกับว่าไม่นำเรื่องราวของเด็กเนี่ยออกไปพูดในที่อื่นๆนะคะ